สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้แอดจะพาไปที่วัดศิมาลัยทรงธรรม เราจะต้องไปเยี่ยมชมด้านบนของวัดนะครับ โดยการสามารถเดินขึ้นไปได้และใช้รถโดยสารขึ้นไปได้นะครับ รถโดยสารจะมีบริการให้ท่านละ 20 บาท ตรงนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้านะครับ ก็คือจะเป็นรูปปั้นหลวงพ่อคูณนะครับ ผมอยู่ด้านหน้า และตรงนี้ตรงทางขึ้นนะครับ มันจะเป็นทางลาดชันมากครับผม สามารถเดินขึ้นไปได้นะ แต่ว่าเหนื่อยมากๆเลยแหละ แนะนำครับผมใช้รถโดยสารขึ้นไปดีกว่าครับ ที่ผมกำลังนั่งขึ้นไปนี่จะพาเหมือนเข้าอุโมงค์ชมอุโมงค์เข้าไปเลยครับ แต่ว่าตรงนี้จะสวยมากเลยครับผมมองบริเวณด้านบนนะครับเพื่อนๆ จะให้ชมศิลปะตลอดทางเลยครับ ทั้งรูปปั้นฝาผนัง แล้วก็ในระหว่างทางนะครับผมจะมีศิลปะมากมายตลอดทางเลยครับผม ตรงนี้เหมือนเราจะออกจากอุโมงค์หนุมานแล้วนะครับผม ผมไม่แน่ใจนะใช่ไหม นี่ครับ ดูทางขึ้นสิครับ ชันมากสูงมากครับผมดูตามกันไปเลย ตรงนี้นะครับผมจะทำโทรศัพท์หล่นหลายทีแล้วครับผมตอนที่ถ่ายคลิปวิดีโอขึ้นไปนะครับผมมันจะมีกิ่งไม้ด้วยนะครับผมให้เพื่อนๆระวังนะ ในการเดินทางของผมครั้งนี้ก็คือจะไปเที่ยวกับสมาชิกครอบครัวนะครับผม ดูสภาพแต่ละคนสิครับ ต้องจับเหล็กที่ยึดกับรถไว้นะครับผมมีกิ่งไม้ตลอดทางครับ ระวังกันด้วยนะครับผมเมื่อเรามาเจอครับผมขึ้นมาเจอก็คือจะเป็นพญาครุฑตั้งอยู่ด้านหน้าเลยนะครับผมสวยงามมากเพื่อนๆบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปบริเวณแรกเลยครับผมศิลปะช่างงดงามและสวยงามมากเลยครับ เดินถ่ายรูปกันได้เลยครับผมพยายามเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆให้มากที่สุดครับ จะเป็นการแนะนำและรีวิวให้เพื่อนๆดูว่าไปเที่ยวเราจะเจออะไรบ้างนะครับผม และเป็นมุมมองอีกหลายๆมุมว่าเราใช้กล้องแนวตั้งและแนวนอนเราจะได้ภาพแบบไหนครับผม ตรงนี้วิวจะสวยมากๆเลยครับ เพื่อนๆสามารถไปยืนถ่ายรูป แนะนำให้ใช้เลนส์ไวในการถ่ายนะครับ จะสวยมากๆเลย แต่ละมุมครับผมตรงนี้ผมชอบมากเลยครับ เหมือนท่านกำลังหลับอยู่เลยครับ โซนทางขึ้นนะครับผมจะเจอกับโซนมักกะลีผลนะครับผมแต่ให้สังเกต มักกะลีผลนะครับผม แต่ละองค์แต่ละนางก็คือ จะไม่เหมือนกันเลยนะครับผมอันนี้ตัวโควิดหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับสังเกตได้เลยครับ จะสื่อบอกเราหรือเปล่าครับว่ามักกะลีผลนะครับผมไม่ได้มีแค่ ผู้หญิงนะครับผมอาจจะมีทั้งนางไม้ มีเหมือนเป็นพระพุทธเจ้าด้วยครับผม มีทั้งเป็นทั้งกินรีพญาครุฑ และมีทั้งเป็นนางเงือกด้วยนะครับผมลองสังเกตดีๆนะครับว่าจะไม่เหมือนกันเลย
ตรงนี้นะครับก็คือจะมองเหมือนก็คือจะเป็นรูปปั้นช้างธรรมดานะครับแต่ลองเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับเห็นไหม จะเป็นพระเครื่องทั้งหมดเลยนะครับผม ครับจะเห็นนะครับว่าเป็นพระเครื่องทั้งหมดเลยครับ แต่ถ้าเราดูอาจจะเป็นแบบธรรมดาแต่พอดูตรงนี้นะครับ
จะให้ความรู้สึกเหมือนเราเดินอยู่ในป่าหิมพานต์นะครับผมจะมีภูตมีสัตว์มีอะไรแปลกๆมากมายเลยครับ แล้วก็งานศิลปะดูแปลกๆที่แบบไม่เคยเห็นนะครับผมส่วนใหญ่ผมว่าจะเป็นสัตว์จากป่าหิมพานต์นะครับผม แต่อันนี้แอดก็ไม่แน่ใจนะครับผม จะเป็นความรู้สึกเหมือนเราเดินอยู่ในป่าหิมพานต์นะครับผม และในส่วนตรงนี้นะครับจะเข้าไปในถ้ำนะครับผม ในปากสัตว์ของป่าหิมพานต์นะครับให้มองบริเวณด้านบนนะครับจะมีศิลปะอยู่ด้านบนเยอะมากครับผม
เราจะเห็นได้ว่าเหมือนเป็นภาพศิลปะธรรมดานะครับแต่อย่างที่ให้ดูนะครับก็คือถ้าเราเข้าไปดูใกล้ๆครับ จะเกิดจากศิลปะเหรียญนะครับคือจะเป็นเหรียญ แต่เพื่อนๆมาเที่ยวอย่ามาแกะนะครับ จะเป็นเหรียญต่างๆเป็นพระพุทธรูป เป็นพระเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู จะเป็นเหรียญเลยครับส่วนใหญ่ เห็นไหม แต่ถ้าเราดูไกลๆ จะเป็นเหมือนศิลปะทางฝาผนังธรรมดาครับ เช่นในเรื่องตอนพี่ตูนวิ่งก็มีนะครับ ตรงนี้จะเป็นน่าจะเป็นนะครับ13หมูป่าหรือเปล่าครับ เหตุการณ์สำคัญต่างๆทางประวัติศาสตร์นะครับ ไฟที่พื้นด้วยนะครับ โควิดก็มีนะครับที่เป็นเหตุการณ์สำคัญเนาะ ที่คนกินค้างคาวนะครับ นี่แล้วก็เกิดโรคโควิดขึ้นมานะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นห้องน้ำบริเวณด้านบนนะครับเป็นรูปสับปะรด นะครับเหมือนเป็นภาพธรรมดานะครับแต่เราเข้าไปดูใกล้ๆก็คือจะเป็นเหรียญนะครับผม
เหรียญโบราณ
ศิลปะส่วนใหญ่ตอนนี้จะเป็นโควิดหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆน่าจะใช่นะครับนี่มีใส่แมสนะ แล้วก็จะหมุน อาจจะเวียนหัวหน่อยนะครับ นี่ต้องให้เพื่อนๆดู โควิดนะครับนี่ นี่เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนต่อนะครับ นี่น่าจะเป็นเรื่องราวของสุดสาครนะครับ ใช่ไหมเอ่ย
และเราก็เดินทางขึ้นมาถึงในส่วนสุดของวัดนะครับ ข้างบนสุดแล้ว ข้างบนนี้จะเป็นธรรมชาติมากครับ ดูสิครับ มีนกยูงเดินเต็มเลยนะครับผม น่าจะเป็นของทางวัดเลี้ยงไว้นะครับผม แล้วก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่ง กดแชร์ไว้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปต่อไปครับผม ดูสิครับ นกยูงเต็มเลยแล้วก็ในส่วนของขาลงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีรถโดยสารมารับนะครับ เขาจะให้เบอร์โทรเราไว้ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆโทรไปแล้วก็เรียกรถขึ้นมาได้เลย หรือไม่ก็ถ้าจะเป็นรถเขาจอดไว้อยู่แล้วก็คือเราสามารถลงได้เลยครับผม ซื้อครั้งเดียวก็คือสามารถได้ขาขึ้นและขากลับเลยครับผม แล้วก็ในส่วนของทางลงก็คือจะเป็นลงเขานะครับ สนุกมากเลยครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ นี่เห็นทางลงไหม ตรงนี้จะเป็นส่วนท้ายนะครับผมชอบตรงนี้มาก สวยมากเลยครับ สีทองสวยเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นขาลงนะครับ เพื่อนๆดูเลย ทางมันไหลลงไปเลย วืบวืบวืบ มันเป็นทางใกล้ๆมากเลยครับ ก็ถึงลานจอดรถเลยครับผม เสียวมาก สูงมาก ชันมากครับผม เจอกันใน EP ต่อไป คลิปต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามรับชมนะครับผม